ครับจะพามาดูเก็บเห็ดปวกกันเด้อครับนี่พอดีวันนี้มาตัดหญ้าแล้วมาเจอเห็ดปวกนี่คือเก่าเลย นะครับ พอดีว่าจะว่าจะไล่สดพอดี เหมือนฝนจะตกนี่มาดูครับเดี๋ยวจะเก็บให้ดู ครับเก็บไกลๆก่อนเด้อ วันนี้ไม่ได้เตรียมนุ่นเหมือนฝนจะตก มีเมฆมาเข้ามาทางอื่นนุ่น นี่ครับนี่ วันนี้เป็นคลิปใหม่เด้อคนละคลิป คนละคลิปเด้อ ฮะ เสียงฝนก็เหมือนจะตกนุ่น ต้องรีบเก็บครับนี่ โอ้ย นี่นี่ดอกก็ใหญ่ครับ ก็ต้องรีบเก็บรีบเก็บ เหมือนฝนจะตกแล้วเพิ่งมาเจอครับ มาตัดหญ้าพอดีวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหาดอกเด้อ นี่นู่นฝนตั้งเข่ามาทางนู้นตอนที่แรกผมว่าจะไล่สดแหละ แต่เลยใช้เป็นคลิปยาวดีกว่า รีบๆเก็บ นี่ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นี่ได้พอดีไปได้ถุงยาถุงยางมาถุงพลาสติกมา นี่ นี่ โอ้ได้หลายได้เต็มหมอยดอกเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเด้อครับว่าฝนจะไม่ตกกันเด้อ ดีมาตัดหญ้าพอดีเห็น อันนี้ดอกไม่ใหญ่เท่าไรดอกแต่ว่าดอกกำลังงามนี่แหละ แต่ผมจะรีบเก็บ ตามมาดูตามดูมา ไอ้ซ้ำนี่เลยวันนี้ นี่ตอนที่แรกก็ว่าจะไล่สดให้ดูดีๆนี่ ของเทของเทครับไม่ใช่ของปลอม เดี๋ยวเดี๋ยวดูตามมา เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เท่าไรตามมา ตามมาตามมาเด้อ อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งหนีไปไหนอย่าพึ่งหนีไปไหน ดูว่าได้หลายไปไร เก็บตัดหญ้าเก็บนั่นยังวะ อืม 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 ตามมาตามมาตามมาอย่าพึ่งไปไหนอย่าพึ่งไปไหน นี่ได้อยู่ได้อยู่ พึ่งไปไหนเด้อ เด้อเก็บยาวๆคัน เก็บให้ดูให้หมดนี่แหละดูว่าจะได้หลายไปไร จะทำเวลาอยู่เด้อฝนก็จะตกโอ้ยเนาะ เอานี่วางไว้ก่อน อันนี้กระตุ้มมัน นี่ตุ่มมันโอ้ยตุ่มมัน ทางขาดโอ้ย ทำไมเป็นงั้นเหรอ เป็นงั้นเหรอโอ้ ไม่เป็นงั้นเหรอมา มีการเคลื่อนไหวนี่ เก็บเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ เอา นี่ มีการเคลื่อนไหวนี่อยู่ดีก็ดับไปเนาะ ทำนี่เด้อนี่ สองนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะรีบเก็บให้เร็วๆ ไหนตรงไหนอีก ไก่หรือยังเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีเลยเสร็จพอดีโอ้ยนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออนี่ เอา เดี๋ยวจะหาต่ออีกก่อน เอาแหละ ไหนเวลาซ้ำนี่แหละเล็งเวลาทำเวลาสีสุดแล้วโอเคนะครับเนาะ คือฝนจะตกนี่โอ้นี่นี่นี่ อีกดอกนึง นี่ตุ้มมัน เออเออนี่ตุ้มมันตุ้มกำลังงามเลยเอ๊บเอ๊บไอ้ยา เห็นอีกดอกหนึ่งงี้ โอ้ย นี่เด้อพี่น้องตุ่มบางอย่างงามเลย ไหน ไหนทำไมเห็นนี่นะมันเล่า โอ้ยนี่นี่ ไม่น้อยก็มี เออ เอาแค่นี้ก่อนแหละเดี๋ยวจะรำคาญก่อน เฮ้ขอบคุณมากครับที่รับชม